สวัสดีค่ะนักศึกษาเทียบโอนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปที่ใกล้จะจบเนื้อหารายวิชาแล้วนะคะ เป็นคลิปรองสุดท้ายแล้วกันค่ะ ให้กำลังใจก่อนเลย การสมัครพื้นที่ฟรีนะคะ การอัปโหลดเว็บไซต์นะคะ ก่อนอื่นเราจะมาทำความรู้จักกับพื้นที่นะคะ พื้นที่หรือว่าภาษาอังกฤษคือ hosting ก็คือพื้นที่บนอินเทอร์เน็ตนะคะที่จะต้องจดทะเบียนเพื่อสำรองเอาไว้นะคะสำหรับอัปโหลดเว็บไซต์ที่ได้ออกแบบไว้แล้วนะคะ ไปเก็บไว้ที่ hosting นะคะ ซึ่งจะทำให้คอมพิวเตอร์เครื่องอื่นๆนั้นนะสามารถที่จะเปิดชมเว็บไซต์ผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ตได้ ซึ่ง webhosting นะคะจะมีด้วยกันอยู่ 2 แบบให้เลือกใช้งานก็คือแบบที่ 1 แบบเสียค่าใช้จ่ายค่ะ และแบบที่ 2 นะคะ แบบให้บริการฟรีนะคะ ซึ่งจะมีข้อแตกต่างกัน เดี๋ยวครูอธิบายให้ฟังคร่าวๆค่ะ เว็บไซต์นะคะที่แบบเสียค่าใช้จ่ายนะคะ เป็นแบบที่เหมาะสำหรับเว็บไซต์ที่ต้องการความน่าเชื่อถือนะคะ ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นเว็บไซต์ของหน่วยงาน เว็บไซต์ขายสินค้าหรือว่าบริษัทต่างๆนะคะ ซึ่งสามารถใช้จดชื่อ domain name domain name ก็คือชื่อของเว็บไซต์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเว็บไซต์นั่นเอง อย่างเช่นครูใช้ www.kruvipavi.com อันนี้ก็เป็นเว็บไซต์ที่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ โดยระบบที่เสียค่าใช้จ่ายนั้นจะรองรับฐานข้อมูล มีภาษาสคริปต์ แล้วก็มีฟรีอีเมลให้ด้วยนะคะ นอกจากนั้นยังมีทีมงานของผู้ให้บริการเนี่ยคอยดูแลความเสถียรในการทำงานของเว็บไซต์ให้ด้วยนะคะ ซึ่งเว็บไซต์ที่เสียค่าใช้จ่ายวันนี้ก็จะมีตัวอย่างก็คือ Hosting Never Die นะคะ ก็จะมีเยอะมากเลยนะคะ แล้วแต่นักศึกษาจะเลือกใช้ ประเภทที่ 2 ที่เราจะใช้กันก็คือ Hosting แบบฟรีบริการนะคะ แบบให้บริการฟรีเป็น host ที่สามารถใช้ออกแบบเพื่อใช้ในการศึกษานะคะ เราไม่ได้ทำมาเพื่อค้าขายนะคะ ดังนั้นก็จะมีข้อจำกัดในการใช้งานคือมีพื้นที่น้อย ไม่มีอีเมล อาจจะเกิดป้ายโฆษณาขึ้นอัตโนมัติ ไม่มีใครดูแลระบบให้อะไรเงี้ย แต่ว่าสิ่งที่ดีก็คือให้บริการฟรีนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมี 00 Web Host นะคะ นอกจากนั้นวันนี้ครูคัดแล้วอีกอันหนึ่งนะก็ฟรีอยู่นะ Hosting เพื่อการศึกษาแล้วกัน แต่ว่าวิธีการสมัครจะยากหน่อยตัวนี้เนาะ อันนี้มาดูตัวที่ครูคัดมาให้เลยวันนี้ก็คือ www.freewebhostingarea.com เดี๋ยวเรา copy address ตรงนี้ไปสมัครกันเลยเดี๋ยววันนี้สอนวิธีการสมัครด้วย เฮ้นี่นะ Enter freewebhostingarea.com อันนี้เป็นพื้นที่ฟรีที่ง่ายต่อการดำเนินการมากนะคะ เดี๋ยวเราเลื่อนมาตัวแรกเลยนะคะ ข้างล่าง Free Subdomain Name Hosting นะคะ อันนี้บังคับให้เป็นภาษาอังกฤษนะคะครูจะใช้แค่ตัวนี้เอาใหม่ ไม่ ไม่รู้อะไร อ่ะ my kitten my kitten ชื่อละกันนะคะเพราะว่าตัวแรกน่าจะมีแล้ว อันนี้ก็คือประเภทของ domain name ที่เราต้องการอ่ะ เราใช้ organize free off free นะคะ แล้วก็เอาลอง proceed ดู ถ้าหากว่าพื้นที่ที่เราขอเนี่ยมันไปทับกับคนอื่นก็ไม่สามารถใช้งานได้นะคะเราก็ต้องเปลี่ยนนะคะ แต่อันนี้สามารถใช้งานได้นะคะอ่ะตรงนี้เราใส่อีเมล เดี๋ยวย้ำให้ก็แล้วกันเนาะ อีเมลก็ใส่อีเมลเราเข้าไป Password อันนี้เราตั้งเองนะคะ ไม่ต้องไปใส่ password ของอีเมลนะ ใส่อะไรก็ได้ Retype password ก็คือให้เหมือนกับ password ที่อยู่ข้างบนนะคะ I have read agreement นะใส่อีเมลเข้าไป ใส่ password ที่เราจะใส่เข้าไปในระบบ แต่ไม่ต้องเป็น password ของอีเมลนะคะ บรรทัดที่ 2 ก็ใส่ password ที่มันเหมือนกับ password ตัวนี้ แล้วก็ I have read agreement เสร็จแล้วก็ create ไม่ยากเลยใช่ไหม ได้แล้วตรงนี้ให้นักศึกษาเก็บไว้ให้ดีนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยคุณครูจะสอน ตรงนี้สิ่งสำคัญนะคะคุณครูจะสอนในเรื่องของการอัปโหลด ซึ่งเราจะต้องไปติดตั้งโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งเพื่อใช้ในการอัปโหลดโปรแกรมด้วยนะคะ ตั้งแต่เรียนมายันจบคอร์สใกล้จะจบคอร์สแล้วเนี่ยเราก็ใช้หลายโปรแกรมแล้วนะคะ ก็น่าจะชำนาญแล้วคราวนี้ตรงนี้เป็น FTP Server Host นะคะ เป็น host mycattle2.ocfree.com นะ FTP Login Username ก็ใช้ชื่อเดียวกันนะคะกับ Password อันนี้ให้ทำการ Copy ไว้ที่ไหนก็ได้สำรองไว้นะคะ เดี๋ยวกันลืม เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยคุณครูจะพาเราไปใช้พื้นที่นี้แล้วโยนเว็บไซต์ของเราเข้าไปนะคะสำหรับคลิปนี้มันยาวแล้วฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ